ได้สวย แต่อันเนี้ยข้างบนน่ะมันสามสิบบาทด้วย <coughs> เก้าร้อย ป้องกันรังสี ยู วี ไป ดูแทนให้มัน โอ้เลย
มากระตา ก็เห็นมองไกล
คงกระเช้าเกินไป
ๆเราจะไปไหน เขื่อนขุนด่าน
ปราการชล
ปราการชล
ทางขึ้นชมเขื่อนเลี้ยวซ้าย ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนเรียบร้อย ไปทางไหน เราไปทางนู้น เขามีบริการด้วย
ไปไหมล่ะ
เราไม่มีเงินสดอะดิ
ต้องเสียเงินด้วยเหรอ
เออ
ก็
คนละสามสิบบาท
บริการค่าอะไร
นี่ค่ารถ เราอยากตุเลงตุเลงไปด้วยหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ไม่มี รถกอล์ฟด้วย ให้เช่ารถกอล์ฟ
เออไปเช่ารถกอล์ฟไป
ฮะ
เช่ารถกอล์ฟ
ช่วงนี้จัดโปรรู้จักเจ้าหน้าที่กรมชลที่นี่ไปสามท่านร้อยหนึ่งนะครับค่าบริการท่านละสามสิบบาท
สาม สามพันร้อย
สามท่านร้อย
ไม่เข้าใจ
เออ
ไม่เข้าใจ
มันดีแล้วใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะ
ไปเช่าดิ
เช่าอะไรอ่ะ เช่ารถกอล์ฟเหรอ
สามร้อยห้าสิบ
ก็ไปเดี๋ยวไป ฮะ สามสิบบาท
เช่ารถกอล์ฟสามร้อยห้าสิบ
โอ้โอ้เราเกินกินพื้นที่เขา ทำทาดาดำทำทำนี่ดู เขื่อนเรา
น้ำเหือน
นู่นนู่นนู่น
นู่น
ทางลงเรือนี่เลยนี่เลย
โอ้ทางในตำนาน
อ่าเหมือนที่พี่
วิ่งลงไปนะ
ที่พี่คาแรง
วิ่งไปเสร็จ บอกว่า ไปซื้อตั๋วก่อน
แล้วตั๋วซื้อที่ไหน
วิ่งขึ้นมาตรงนี้
นี่ครับผมตั๋วซื้อที่นี่
ข้าง
ถามว่าเช่ากอล์ฟแล้ว
ดี
เราจะขับไปเนี่ย
แล้วขับไปตรงไหนมั่ง
นั่นน่ะสิ ขับไปตรงไหนก่อน ชั่วโมงหนึ่ง ขับไปไหนก่อน
นู่นมั้ง
ฮะ
ลงเขื่อนนู่นแล้วมั้ง
อ๋อ มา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 เขาต้องไปตรงนู้นนู่น ไปสันเขื่อนตรงนู้น
เออ
นู่นนู่น ถ้าเช่ารถไปน่ะนู่น สันเขื่อนอยู่นู่นนู่นนู่น ใช่ใช่ใช่
มาไปทาง ผลักกุ้งทำไม
เป็นเทคนิคการถ่ายรูปไม่ได้ผลักเลยเลย เอาแค่เอากล้องไปแตะหลังแค่นี้
อ๋อ เหมือนผลัก
มันเหมือนจะประมาณ
เหมือนจะผลักเลยลงยังไงก็ไม่รู้เสียวเสียว กลัวอยู่ยิ่งกลัวอยู่
ประมาณว่าเอาหลังเนี่ยมันจะมืดแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ตัดต่อก็จะอีก เฟรมหนึ่งโผล่ขึ้นมาอีกสถานที่หนึ่งอันนี้ก็กลัวกูจะฆาตกรรมไปได้ นู้น คือ ปริมาณน้ำมากเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเปิดสปริงเวย์ตรงนู้นก็คือสปริงเวย์เวลาที่เขาระบายน้ำกันช่วงประมาณ
ตอนนี้น้ำขาด
ตุลา หรือพฤศจิกายนอันนั้นคือ แนวบอกพิกัด ถ้าร้อยสิบ เกินความจุหนึ่งร้อยก็จะเปิดสปริงเวย์เพื่อระบาย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งหรือ อาจจะ ปริมาณน้ำเยอะมากเกิน แต่ถ้าเกิดปีนี้แล้งไม่มีน้ำก็ไม่มีสปริงเวย์ฮะ ไอ้
ต้นนี้สวย
ไอ้นี่ก็หลอน เอาลองเอากล้องแตะหลังไม่ได้เลย โน่นถ้าจะไปเขาช่องลมก็ต้องไปตรงนู้น นั่งเรือไป
น้องก็อยากไปเขาช่องลม
มันต้องไปตอนหน้าฝน มันจะมีน้ำไงถ้าไปนู่นมันก็ไม่มีน้ำ
เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่
หน้าตาคนถูกหวยแดก ซื้อไปเยอะซื้อเจ็ดเจ็ดออกเจ็ดแปด
โอ้ยถ้าออกถ้าถูกก็จะได้หมื่นหนึ่งเสียดายมาก
ไปดีกว่า เราต้อง ไปหาตัวละครลับ
ต้องไปรับตัวละครเพิ่ม
มีคนตีตีรถมาจากกรุงเทพ
นั่งมอไซค์วินมา
เพื่อจะมาเที่ยว เจอกันอีกที บาย มา ตอนนี้เราก็จะมารอลุ้นกัน
นั่นอะไรอ่ะ
ลุ้นว่าเขาไม่ได้ขุดอ่ะ เขาอาจจะให้คนของเขามาขุดแล้วก็ได้แล้วยังไม่ได้บอกลืม
ขุดแบบ
ไม่เคยบอก
เฮ้ยขุดแล้ว
เอ้ยขุดแล้วอ่ะ โอ้โหเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
มาได้พอดีเลย
อืม ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวลงไปนู่น
เซอร์ไพรส์มากว่า อยู่ก็มาขุดนะบอกว่าจะโทรมาอะไรมา งงมากเลย
เอ๊ะขุด
อืมมาแอบขุดเลยเราก็นึกว่า
นี่ใครเนี่ย
อะไร นี่มาแต่วันไหนก็ไม่รู้ไม่ยอมบอกบอกกระโทรบอก เขาบอกว่าอาทิตย์นี้ล้านเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจ ดีใจจัง
ได้ถ่าย
ได้ได้ได้ถ่ายสักทีไม่งั้นมันไม่มีทางออกแล้วเนี่ย เที่ยวอย่างเดียว ขายประกันเหรอวะ
ไม่รู้อะ
อ๋อมันมันมาตลอดเลยวันนี้ ทำไมอ่ะ ฮะ ไม่ไม่ไม่มัน ก็ไม่ได้ แบบมาเหมือนเดิมก็คือขุดคันรอบก่อน
อืม
แล้วมีตรงกลาง ก็ก็งงนะเนี่ยที่ให้มาเนี่ยคือไม่รู้นะว่าเขามาขุด
เออ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอ่ะไหนบอกว่าไม่มี
เออเพราะว่าเขาบอกว่าเออ เมื่อจันทร์ที่แล้วเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าจะมาขุดอ่ะเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอก ก็เลยโอเค
เพราะเลื่อนไปก่อนมันจะไม่ทัน
บอกอาทิตย์นี้ล้านเปอร์เซ็นต์อาทิตย์นี้ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเนี่ยเดี๋ยวโทรมาบอก
ภายในอาทิตย์นี้แหละ
นิดนึงขุดได้ขนาดนี้ถึงเลยเลย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมาน่าจะประมาณสองวันประมาณสองวันสามวันนี่แหละ
ไม่ถึง เออสองคน ถือว่าขับไวแล้วเนี่ย
แต่เขาไม่ยอมโทรมาบอกไง เขาไม่ยอมโทรมาบอก
เขากะเซอร์ไพรส์เรา
กลับกลายว่ามาเนี่ย เซอร์ไพรส์เลยเออก็คือครึ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเหยียบเลยไอ้ที่นั่นคือจะหลอกให้มาแล้วก็มามาโทรมาประมาณว่าเออ เฮ้ยเขามาขุดแล้วเหรอเฮ้ยมาอะไรแม่งไม่มีส่งซิกเลยแม่ง <laughs> ว่าเฮ้ย เขาโทรมาโทรมาแบบประมาณว่าเฮ้ยเฮ้ยขุดที่แล้วเหรออะไรพวกนั้นอ่ะ ว่าเออเขาอะไรหรือยังแต่นี่พอเสร็จปุ๊บ เซอร์ไพรส์ นี่ทางเดินเรา ตรงนี้ก็ได้ประมาณ สามเมตรเหรอที่คุยกันไว้ตรงนี้สามเมตร
ถ้าจากถนนถ้าจากถนนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสามเมตร ตรงนู้นสองเมตรห้าสองเมตร
ไม่ใช่ตรงนี้คุยกันไว้ห้าเมตรนะ
ก็ห้าเมตรอ่ะจากข้างบนอ่ะก็ถึงนั่นอ่ะห้าเมตร จากถนนนะแล้วมาตรงขอบตรงนั้นอ่ะห้าเมตร กินเยอะกว่าท้ายอ่ะท้ายกินเยอะกว่า
ดูจากสภาพดินเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นดินนา ดินนา
ใช่สีนาเลย
เนี่ยหญ้าฟางฟางมันยังอยู่นี่อยู่ไงก็ตามที่คุยกันไว้ว่าต้องเอาหน้าดินน่ะขึ้นมาวางไว้บนนี้ไม่งั้นเราอ่ะจะปลูกอะไรไม่ได้ เขาทำตามที่บอก
อะไรอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าที่คุยกันไว้เพราะบางที่อ่ะเขาจะจ้วงเขาจะจ้วง
ขาวโบ้เลย
ช่วงใส่เลย
ใช่เขาจะจ้วงใส่เลย
ไอ้สระที่ไปดูเมื่อเช้าอ่ะบ้านพี่นุ้ยอ่ะ
เขาจะจ้วงใส่จ้วงใส่จ้วงใส่แต่นั้นมันจะต้องเอาหน้าดินอ่ะมาวางไว้ข้างบนเพราะว่าหน้าดินเนี่ยมันมีพวกจุลินทรีย์แล้วก็แร่ธาตุ ก็ถือว่าโอเค ตามที่คุยกัน
สร้างเสร็จเดี๋ยวค่อยเอามะม่วงมาลงสักต้นสองต้น แล้วก็ไป
ใช่ใช่ต้องเอากล้วยลงก่อน
กล้วย
ต้องเอากล้วยลง
กล้วยอะไร
กล้วยอะไรก็ได้เอามาลงไว้ก่อนเป็นพี่เลี้ยงคราวนี้เราจะไปดูความสูงนะครับผมว่าจากข้างบนเนี้ยลงไปข้างล่างเนี่ยเท่าไหร่ เฮ้ยตรงนี้มันเป็น ดินโคลนแล้วนี่หว่า ไม่ใช่หน้าดินแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อือหือ
อันเนี้ยเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสูงเท่าไหร่เนี่ย ฮะ ตรงนี้ร้อยห้าสิบ
น้ำ
ประมาณประมาณประมาณร้อยห้าสิบอ่าโอเคลงไปข้างล่างเลย เท่าไหร่นะ
ร้อยน่าจะร้อยร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบห้า
น่าจะร้อยห้า
ก็เท่ากุ้งพอดี
ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยห้าสิบสามเมตร
ระดับค้าง
สามเมตร มา เรามาดูกันว่า ความลึก เท่าไหร่ จุ๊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 
ทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย ดีนะไม่ลื่น
เกือบแล้ว ร้อยห้าสิบ ไม่รู้ใครมาเยี่ยมเยียนเรา ขับรถกระบะมารู้เจ้าของรถหรือเปล่าเห็นเห็นคุณกุ้ง จะขโมยรถหรือเปล่าก็ไม่รู้
เตรียมปืนมายิงแน่
อันนี้เหมือนตื้นเหรอแต่ไม่น่าตื้นหรอก
เขาจอดรถเข้าไปทำไม
เขาคงไปจอดไง ก็คงจะประมาณว่าเฮ้ยคุณมีใบอนุญาตในการขุดหรือเปล่าเนี่ย เออเรากำลังจะมาแจ้งจับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ร้อยห้าสิบ ประมาณประมาณร้อยห้าสิบ เออนั่นน่ะดีๆเหยียบดีๆแต่ได้คอนเทนต์เอา เฮ้ยดีใจดีใจได้ขุดกับเขาสักที อาทิตย์นี้น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จ
อาทิตย์นี้น่าจะเสร็จเพราะ
น่า
นี่ก็แป๊บเดียว
น่าจะรอบ
เนี่ยแป๊บเดียวก็รอบหนึ่งละ
ไอ้ตรงตรงไหนที่เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม
นะ
เข้าอันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ประมาณประมาณตรงนี้แหละเดี๋ยวจะมีถนนอีกรอบอีกอันหนึ่งเข้าไปตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวจะขุดบ่อ ขุดบ่อมา นู่นนี่นั่น
เขาบอก กี่วันขุดเสร็จนะ
ถ้าตามที่เขาบอกก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่เกินสองอาทิตย์เพราะว่า ถ้าเกิดแมคโครใช้คันเดียวเนี่ย ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแต่ถ้าเกิดว่าใช้แมคโครสองคันเนี่ย ก็น่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
อย่างเงี้ยคงสองอาทิตย์แหละ
เออ
เพราะว่าไปโคคันเดียว
แมคโครคันเดียวคงรออีกคันหนึ่งมามั้งคงใช้อีกคันหนึ่งเคลียร์งานที่นู่นอยู่
โอ้ยเนี่ย โอ้ยควันสำลักแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่า จะขุดยังไง ต้องมีการปรับทัศนคตินิดนึง ข้างในผิดแบบที่คุยกันไว้ ว่าต้องเอาหน้าดินขึ้นมาให้ แบบนี้มันจะทำให้ปลูกต้นไม้ข้างหลังอะลำบาก โอเค เจอกันต่อพรุ่งนี้ครับ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ใกล้เขื่อนป่ะ ใกล้หาเขื่อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่วิวเขื่อนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
สวย
ฮะเห็นด้วยเหรอ
สวย ใช่
มั่วอีกแล้ว
อืมทางเข้าสวย
กระโดดตูมไปเลย
เห็นหมดอะเข้าทางไหนต่อ
จริงๆ พามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนสวยงามไหมกลางคืนเหรอมันก็ไม่กลางคืนนะมันก็หัวค่ำละนวด
ไม่ต้อง
ก็เขามีนวดไงมาหาเสื้ออืมมาหาเสื้อแล้วคืออยากจะบอกว่าไม่อยากจะเมาส์คือเมื่อวานเนี่ยมันกลับมาเนี่ยมันเตรียมเสื้อผ้าอย่างดีเลยอืมครบครบเซ็ตครบทุกอย่างยกเว้นเสื้อผ้ากู
มีชุดเดียว
เออมีเสื้อตัวเดียวที่ใส่มาเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยทั้งวันเนี่ยนู่นนี่นั่นนี่นะครับผมเตรียมเสื้อผ้าให้ผม ไปคาดหวังอะไรกับเขาเขามักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด มาบอกตอนไหนรู้ไหม ตอนถึงนครนายก บอก ลืมเอาเสื้อผ้าเต้ยมา แต่ของตัวมันเองอ่ะมีครบ ว้าวุ่นเลย ยามเช้า อากาศ ที่นี่อยู่ริมเขื่อน หนาวนะ ในบาร์ การที่จันจัดวางเขาก็ ดูสวยงามดี ชื่อแอดไรท์ โอ้ยอากาศเย็น ใช้ได้เลย แต่ไม่รู้ว่าที่ฟาร์มเนี่ย ของเราเนี่ย จะเป็นแบบไหนที่ดินเราเนี่ย สปาน่าจะเป็นสปา โซนสวนเขาก็ น่ารักนะน่ารักนะ ติดเขา นี่นี่นี่ ถ้าทางตรงนู้นเขา จะมีสองบ่อแล้วดูดิเขาทำแบบไหน ในการ เก็บน้ำหรือระบายน้ำไปอีกบ่อหนึ่ง เพราะเรากำลังมีปัญหาอยู่กับ ที่ของเราตอนขุด ว่า จะแบบไหนดี ระหว่างเอาท่อปูนลงล่างเลยกับเอาท่อ พี วี ซี มาวางไว้ข้างบน ซึ่งถามว่าต่างกันไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยข้างบนน่ะมันสามารถระบายระบายได้ตามระดับที่กำหนดอ่ะนะดูอย่างตรงนู้นนะนะ นะ ตรงนั้นเลย ถ้าเกิดน้ำมันล้นเท่ากันฝั่งนู้นนู้นฝั่งนู้นมีบ่อมันก็ จะไหลเข้ามาฝั่งนี้ สวยงามดี นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยท่ออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเท่ากันน้ำมันเท่ากันก็น่าจะไหลเข้าไปฝั่งโน้นอะไรมากกว่า ก็ถือว่า โอเคก็เหมือนกับได้มาดูงานอะไรแบบนี้นะ ได้แนวคิดเกี่ยวกับ รั้วบ้านเอาตรงติดติดติดถนนนะเอาตรงติดถนนที่หน้าบ้านเราเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณ ถ้าเราจะทำรั้วก็ แพงเนาะ ตารางเมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำรั้วทีก็เป็นล้านอ่ะ ก็ถ้าเกิดแบบนี้ สองเมตรห้าสิบ ประมาณ เก้าร้อย ถูกลงมาครึ่งหนึ่ง ถ้าจากที่คำนวณไว้ก็ล้าน สมมติล้านหนึ่ง แต่ไม่ไหว คราวนี้เลยไปได้ไอเดีย จากนี่ อาจจะปลูก เป็นต้นแบบนี้แทนหรือเปล่าหรือเปล่านะยังไม่ได้ตัดสินใจ เนี่ย มันทำมัน เป็นแบบเนี้ย ตลอด ขอบอกว่ายังมีหมอกแล้วเนี่ย ก็จะมีต้นไม้แล้วก็มีตอไม้ทำมาเป็น โคมไฟเอามาติดตามทาง เนี่ยแล้วก็มีถนน ซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งอ่ะถือว่าโอเคอยู่ ประหยัดดีได้ไอเดียประหยัดดี จะบอกว่าใจจริงเนี่ยแผนที่คิดเอาไว้เนี่ยที่วางแผนเอาไว้เนี่ยว่าตอนเช้า จะตื่น แต่เช้าและรีบไปที่ที่ดิน เพื่อไปดูว่าเขาขุดอะไรยังไงตอนช่วงเช้า แต่บังเอิญว่า นางตัวดีเนี่ยเขาบอกว่าจะรีบตื่นมาทำไม ตื่นไปเขายังมาไม่ยังไม่มาขุดหรอก รีบทำไม แล้วเราก็ เออก็ถูกเรามันมันมันก็ถูกอะที่พูดมันก็ถูกแต่อยากจะไปดูบรรยากาศยามเช้าด้วยหนึ่งไหนๆก็มาอยู่ที่นี่อะ กับการว่า ไปทำไมมาเขายังไม่ขุดหรอก เออไปสายก็ได้ กินข้าวก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบไปเลยที่นี่กินข้าวแปดโมง อ่ะรีบไปไหน อืมก็ เราก็เลยเออ ตามสบายแล้วกัน
กี่โมงแล้วอ่ะ
เจ็ดโมงสี่ห้า เวลากินข้าวแปดโมง
เขาจะเปิดยังมา
ไม่รู้สิ อาจจะเป็นสโลแกนของฉันก็ได้เนี่ย
ว่า
พ่อหนุ่มโคลอมเบีย
ทำไมอะ
ใส่เสื้อจะเห็นแต่ใส่เสื้อตัวเนี้ยที่เป็น เสื้อแขนยาวเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยปกติไว้ใช้เป็นเสื้อคลุมนะ เพราะว่ามันกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี เป็นเสื้อของยี่ห้อโคลอมเบีย
อืม
โปรโมทสินค้าว่าซะงั้นอ่ะ คือ ป้องกันรังสี ยู วี
อืมเดี๋ยวดำ
ที่เห็นที่เห็นน่ะก็คือใส่คลุมนะนู่นนี่นั่นแต่คราวนี้ใส่จริง เพราะอะไรรู้ไหม มีเสื้อตัวเดียว ตอนนี้ก็เตรียมตัวรอกินข้าว แต่ระหว่างรอกินข้าวมาเจอคาเฟ่ก็คือของที่นี่แหละ At Life ก็นี่
มีน้ำตกมีบึงบ่อ ปลา อะไร น้ำมันจะใสหน่อยนะต้องพยายามดูลึกๆ
อืม
<laughs> ปลาอยู่ไหนกัน น้ำมันจะใสหน่อยใสไปหน่อย
ก็ เป็นโซนสำหรับ นั่งทำงานวะ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ ถ้า เรามีแบบนี้ก็ คงจะโอเคอ่ะ นี่
ทำไม่ทันได้ค่อยว่ากัน
นะ มีสะพานข้าม ยาวไปนู่นเลย ดูว่าเป็นแนวทางในการจัดสวนจัดบ้าน ไปกินข้าวแล้วรีบไปทำงาน
ตรงไหนดี
ผลไม้ไหม
ปลา
ฮะขนมปังหรือว่า ไปกินข้าวเดี๋ยวจะรีบไปทำงาน เป็นไงจ๊ะอาหารอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เราไปดูที่ดินกันดีกว่าว่าเขาขุดกันถึงไหนละ
ไปดูนาไปดูนา
ไปดูนาอ่ะตอนนี้เป็นนาอยู่ก็ไปดูนาไป
ตอนนี้มันเป็นนา
อาทิตย์หน้ามันจะกลายเป็นโคกหนองแต่ยังไม่มีนา
นี่ขึ้นคันนี้ไปบ่ เกวียน
ฮะ
เกวียน
เออเอ้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย นี่ป้ายอะไรเนี่ย
อันนี้ เขาก็เขียนอยู่ห้ามให้อาหารสุนัข
เออแล้วคุณกุ้งบอกว่าอะไรเมื่อเช้าอ่ะ
ห้ามหมากัดปลา
ฮะ อะไรนะ
ห้ามหมากัดปลา ก็เห็นมองไกลๆมันนึกว่าเป็นปลาแล้วหมามันจะงับปลาห้ามหมากัดปลา
เจริญพร
ห้าม
คงจะเช้าเกินไป ไปไปไป เจอกันที่ไร่